สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูอาการของบอนสีนะคะ ที่ปลูกในแดดที่ค่อนข้างจัดนะคะ ได้รับแสงแดดจัดๆเลยนะคะ โดยที่ไม่มีอะไรบังนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเกิดอาการแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือขอบใบเขาจะมีรอยไหม้ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้อาการยังเป็นไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนใบนี้นะคะมีอาการให้เห็นเด่นชัดมากๆนะคะ และสีของใบนะคะก็จะจืด มีลักษณะจืดซีดลงนะคะ จะไม่เหมือนบอนสีที่เราปลูกไว้ในร่มรำไรนะคะ แล้ววันนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ระบบรากของเขาว่าถ้าเกิดเขามีอาการใบไหม้ขอบไหม้แบบนี้ เป็นเพราะว่าเขาตากแดดอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ เป็นเพราะว่าบอนสีของเราได้รับแสงแดดมากเกินไปอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีอาการรากเน่าร่วมด้วยนะคะ และสวนสวยก็จะทำการขุดเขาขึ้นมาและจะนำไปปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะเป็นการดูแลที่ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าตรงบริเวณที่เราปลูกมันมีแสงแดดจัดนะคะ การปลูกลงดินก็จะค่อนข้างดูแลยากนิดนึงนะคะ ทีนี้สวนสวยก็เลยจะย้ายน้องบอนของเราไปปลูกในกระถางเพื่อจะได้บำรุงดูแลเขาจะได้เจริญเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะขุดแล้วก็ไปล้างรากดูนะคะ ว่าอาการที่ขอบไหม้แบบนี้จะเป็นเพราะเขามีส่วนที่รากเน่าเสียร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ เราจะได้รู้สาเหตุ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าขอบใบของบอนสีนะคะ มีอาการไหม้แบบนี้นะคะ เกิดเพราะว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง เดี๋ยวสวนสวยจะขุดให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้จะเป็น บอนฮกหลงนะคะ ที่สวนสวยผ่าหัวนะคะ และทำการ นำชิ้นหัวเขานำมาโรยไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขุดไป2หัวก่อนนะคะ ขุดไป2อันก่อน เดี๋ยวเราไปล้างรากดูนะคะ ว่ารากเขาจะมีลักษณะ เน่าเสียร่วมด้วยหรือเปล่า ที่ขอบใบเขาไหม้แบบนี้ หรือว่าเป็นเพราะสาเหตุเขาตากแดดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้กันเลยค่ะ ไปบริเวณหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือบอนสีฮกหลงนะคะ ที่ปลูกมาได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เกิดจากการผ่าชิ้นหัวนะคะ และนำไปโรยตรงบริเวณหลังบ้านตรงนั้นนะคะ และเขาก็เกิดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสวนสวยล้างรากให้ดู ว่าที่ใบเขาขอบไหม้แบบนี้นะคะ จะเป็นเพราะว่าเขาตากแดดแรงอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าเขามีอาการรากเน่า ผสมอยู่นะคะ การที่บอนสีของเรานะคะ ถ้ามีอาการรากเน่าบางส่วนอยู่ในหัวของเขานะคะ จะทำให้บอนสีของเรานะคะ แทงยอดใหม่ช้ามากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราล้างรากให้ดูเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ หัวนี้ก็ล้าง เพราะว่าลักษณะใบเขานะคะ จะมีขอบใบที่ค่อนข้างเหลืองและมีปลายใบไหม้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวล้างให้สะอาดเลย จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพื่อนๆที่สวนสวยทำการล้างรากให้เพื่อนๆดู ถ้าบอนสีของเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีอาการที่โตช้าไม่ค่อยแทงยอดใหม่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ทำไมสวนสวยถึงชอบรื้อและ นำมาปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อเรารื้อขึ้นมานะคะ บอนสีของเราและนำมาปลูกใหม่นะคะ เขาโตเร็วมากๆนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะพามาดูต้นที่ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่สวนสวยทำคลิปลงไปครั้งที่แล้วนะคะ เมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะคะ ที่ทำการรื้อ มาจากหลังบ้านนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็น คลิป เขียวปีนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะขึ้นแถบบาร์ให้เพื่อนๆได้ลิงก์เข้าไปดูนะคะ ว่าอาการน้องเขาต้นนี้เป็นยังไงนะคะ เมื่อสวนสวยรื้อมาปลูกใหม่นะคะ เขาแทงยอดใหม่แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงประมาณ 1 อาทิตย์เลยนะคะ เขาแทงยอดใหม่ใบสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราอยากให้บอนสีของเรานะคะ แข็งแรงโตไวนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ ควรเป็นดินที่เป็นดินหมักใบมะขามใบก้ามปูนะคะ หมักไว้แบบนี้นะคะ และ การที่บอนสีของเราเจริญเติบโตช้าแบบ2ต้นนี้นะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากรากที่มีการเน่าบางส่วนนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีลักษณะรากเน่า บางส่วนนะคะ นี่ค่ะ เน่าไป หลายเส้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวสวนสวยวางกล้องนะคะ และจะซูมให้ดู เพราะว่าสวนสวยคิดว่าการรื้อและนำมาปลูกใหม่ในดินใหม่ดินหมักที่เรา ทำการ หมักเองนะคะ เพราะเราสามารถควบคุมวัสดุปลูกของเราเองได้นะคะ จะเป็นสิ่งที่บอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ มันจะเจริญเติบโตได้เร็วมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอรากที่เน่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ค่ะ หัวเขาไม่เน่านะคะเพื่อนๆ หัวเขายังเป็นเปลือกสีน้ำตาลนะคะ ที่มีความสดอยู่แสดงว่าหัวไม่เน่าแต่มีอาการรากเน่าแบบนี้ค่ะ รากเน่าบางส่วนนะคะ บางทีเราก็หาสาเหตุไม่เจอใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนๆมือใหม่บางคนนะคะ อาจจะไม่กล้ารื้อกระถางบอนสีนะคะ ก็คือซื้อมาแบบไหนก็คืออยู่แบบนั้นนะคะ และเมื่อบอนสีของเราเกิดอาการขอบใบเริ่มไหม้เริ่มอะไรแบบนี้นะคะ สวนสวยแนะนำเลยค่ะ ให้เรารื้อและล้างรากดูเลยนะคะ บอนสีน่ะจะเป็นอะไรที่ตายยากมากๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรง โตไวกัดสีไวนะคะ เรารื้อเขาขึ้นมาจากดินเดิมนะคะ ที่เขามีอาการ หยุดการเจริญเติบโตนะคะ และเราก็ทำการล้างราก ดูว่าเขามีส่วนเน่าเสียตรงหัวตรงรากเขาแบบนี้หรือเปล่านะคะ และถ้าเราเห็นส่วนที่เน่าเสียนะคะ ให้เก็บออก ถ้าเป็นหัวก็ให้ใช้มีดนะคะ เฉือนบริเวณที่เน่าออก และนำมาปลูกใหม่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะโตไวมากๆนะคะ ตัวนี้ใบค่อนข้างเขียวเข้มไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากอยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ นำมาปลูกใหม่ในดิน อยู่อายุเขาน่าจะได้ประมาณเกือบอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าสวนสวยทำคลิปลงไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาหยุดการเจริญเติบโตแบบนานมากๆนะคะ และเมื่อรื้อรากเขาขึ้นมาดูก็จะเจอว่ารากของเขานะคะ มีบางส่วนที่เน่าไป อันนี้ก็ ทำเป็นคลิปลงไปให้เพื่อนๆดูนะคะ จะได้มีแนวทางนะคะ ไปปรับใช้แก้ปัญหาบอนสีของเพื่อนๆที่บ้านได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สวนสวย นำมาแชร์นะคะ จากประสบการณ์นำมาแชร์ให้เพื่อนๆคนที่เลี้ยงบอนสีมือใหม่ อาจจะยังไม่รู้วิธีการจัดการกับบอนสีของตัวเองนะคะ ถ้าเขาเกิดมีอาการขอบใบไหม้และหยุดการเจริญเติบโตไม่แทงยอดใหม่แบบนี้นะคะ ช่องสวนสวยด้วยมือเรานะคะ เพื่อนๆจะลงคลิปทุกวันนะคะ เวลา 11 นาฬิกาของทุกวันเลย เพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สวนสวยมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีเลี้ยงนอกตู้อบแบบนี้นะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ให้ได้รับแสงแดดในร่มลำไรเหมือนที่บ้านสวนสวยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามเรื่องบอนสีนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับต้นไม้มงคลใดๆนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สวนสวยยินดีตอบค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ